อันนี้เป็นตลาดเทศบาลหัวนาครับ สาวน้อยกำลังขาย บักทัน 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 พุทราลูกใหญ่ ของหากินยากสมัยก่อนเด็กน้อยเด็กน้อยนี่โอ้ยอ่อนซ้อนไปลัก เอ่อไปลักเก็บบ้านเพิ่นพี่น้องเขาอู้หมาไล่พี่น้องเฮา บักทันนี่หายากสมัยก่อน เดี๋ยวนี้หากินง่าย บ่ต้อง ไปหาลักไผ เอ่อลักเก็บต้นมันหล่นเดี๋ยวนี้ ซื้อก็บ่กี่บาทพี่น้องเฮา ลูกใหญ่พร้อมบักทัน ส้มก็มีของแปลกๆหลายๆผลไม้จากต่างประเทศก็มีพี่น้อง หลายอีหลี ผลไม้สด จากแม่ค้าตลาดเทศบาลตำบลหัวนา อาทิตย์ที่สิบสาม กุมภาพันธ์สองห้าหกสิบแปดครับผม ตลาดเช้าขุนคนยืน เป็นแม่ค้าขายบ่ทันพี่น้อง บางคนก็ รอแม่ค้า นั่งใกล้ร้านผมครับผมผมขายลอตเตอรี่แน่ขายเครื่องไฟฟ้า ปลั๊กไฟหลอดไฟ ส้มบางมด บางมดมีบ่ซุมื้อนี้มีแต่ตึกแต่บ้านแต่ช่องบางมดเฮาก็มีแต่ตึก ตึกเต็มเบิดแล้วพี่น้องบางมด แต่ว่ายังมีชื่อบางมดอยู่ส้มบางมดยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นจริงเป็นแท้ก็เป็นเรื่องของธรรมดาการค้าขายนะครับผม เบิ่งสาวน้อยขายผลไม้ดีกว่า มื้อนี้ผมก็มาขายกระเป๋าของนารายา กระเป๋าแหน่เครื่องไฟฟ้านิดๆหน่อยๆพี่น้อง เอ่อพอได้ตื่มกันไปอุปกรณ์ไฟฟ้า ของแบรนด์เนมครับของมีราคาของ มีชื่อ เอาลอตเตอรี่ก็สั่งจองเข้ามาเด้อคุณลูกค้าก็ได้ ครับผมอันนี้เป็นช่องเล็กช่องน้อยใหม่ๆ ภูดิศ Channel นะครับ เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมติดตามแหน่เด้อ อาจสิมีของแปลกๆให้เบิ่งตลาดลานดอกจานครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ